สวัสดีนะท่าน เดี๋ยวเราก็จะเตรียมของเอาไว้ขึ้นรถไว้รอนะ รถผมมีพัดลมนะทุกท่านนี่ พัดลมแล้วก็ที่ชาร์จมือถือใส่ ใช้ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเตรียมของขึ้นรถก่อน ของขึ้นรถนะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นทรายนะทุกท่าน เป็นทรายแล้วก็ปูน นี่ปูนนะทุกท่าน ไว้ติดโถนะฮะ อันนี้สีมันเหลือนิดหน่อย เอาไปด้วย เดี๋ยวเอากระปุกสีขาวไปด้วยนะท่าน ไปทาประตู แล้วก็ทินเนอร์ เอาของขึ้นรถ แล้วก็ที่สำคัญต้องเอาอันนี้ไปด้วยนะท่าน ของที่มันจำเป็นต้องใช้ ท่อนะ ท่อน้ำนะทุกท่าน ท่อน้ำประปา อันนี้เป็นท่อที่มันเหลือจากที่ผมเอามาต่อน้ำที่บ้านผมเองนะท่าน อันนี้ผมถือว่าทำบุญไปเลยแล้วกัน อันนี้ตัวนี้ตัวยาวๆนี่นะทุกท่าน มันเหลือจากที่บ้านผมท่อนหนึ่งนะ พอดีว่ามันไม่พอเนาะ มันต้องไปต่อมิเตอร์อีก มันไม่พอประมาณนิดเดียวนี่แหละนะ เดี๋ยวเอาไปเลย แล้วก็แผ่นหลังคา วันนั้นซื้อน็อตไปไว้ไหนเนาะ น็อตเนี่ย เดี๋ยวเอาแผ่นหลังคาขึ้นนะทุกท่าน พอดีว่าแผ่นหลังคาที่เราเอาไปเนี่ย มันอาจจะไม่พอประมาณแผ่นสองแผ่นนี่แหละ เราจะไปมุงฝานะฮะ ก็จะมีถังสีขาวเอาไปทาประตูนะทุกท่าน มันหนักมากเลย ถังสีขาวนะ โอ้ ไว้ตรงไหนดี พื้นที่เต็ม โอเค น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวหาอะไรมัดเอาตรงนี้ หาเชือกก่อน เชือกมัดเอา มัดท้าย เดี๋ยวหล่นกลางทาง สีหล่นไม่ได้นะพี่น้อง สีหล่นแล้วเลอะเทอะเลยนะพี่น้องเอ้ย เสียของ มัดเอา มัดท้าย ข้างบนเนี่ยใส่แผ่นหลังคานะทุกท่าน ใส่แผ่นหลังคาแล้วก็กระบะปูน เพราะว่าจะผสมปูนติดโถนะ ผสมปูนติดโถนะ เรียบร้อยนะครับ ของที่เอาไปก็ประมาณนี้นะท่าน นี่ เดี๋ยวไปเอากระบะปูนมานะครับ นี่ เอากระบะปูนแล้วก็อะไรอีกอะ นี่แหละ มีประมาณนี้แหละ ของที่เอาไป เอาจอบ เอาเสียม เอาจอบ เพราะว่า FC หลายท่านไม่โอเคกับการเดินท่อลอย อยากให้ฝังดินนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะขุดฝังให้นะท่านนะครับ มันก็ดีเสียต่างกัน ฝังดินมันก็เวลาน้ำรั่วมันดูไม่ออกนะ แต่ถ้าลอยนะครับ มันก็ ดี เวลาน้ำรั่วน้ำแตกก็รู้เลยว่าอยู่จุดไหนนะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ